ถ้าเกิดเราเอาเจ้าคำตอบ สี่ คำตอบนี้เนี่ยมาพลอตกราฟของจำนวนเชิงซ้อนนะแบบที่พี่ได้สอนไปในวิดีโอก่อนหน้านี้จะได้ภาพดังต่อไปนี้ คราวนี้เราจะมาดูเลยว่าวิธีนี้เนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงบ้างเป็น step step เลยนะครับ เนื่องจากรอยตัด มันคือคำตอบของรากที่รากที่ n เราจะตัดมั่วๆลงไปที่ตรงไหนก็ได้ไม่ได้นะครับ อย่างนั้นมันก็ได้คำตอบมั่วๆออกมาถูกไหมเราจะต้องหา ว่าครั้งแรกที่เราตัดเค้กเนี่ยต้องตัดตรงไหน อันนี้สำคัญที่สุดเลย รอยแรกที่สุดที่เราตัดอยู่ตรงไหน ขั้นแรกสุดครับ คือการเขียนจำนวนที่เราจะหารากให้อยู่ในรูปเชิงขั้วก่อน ยกตัวอย่างเช่น โจทย์เมื่อข้อเมื่อสักครู่นี้เราต้องการจะหารากที่สี่ของหนึ่ง หนึ่งคือจำนวนที่มันตั้งต้นถูกไหม หนึ่งนั้นเขียนเป็นรูปจำนวนเชิงขั้วอยู่รูปเชิงขั้วได้ ขนาดคือหนึ่ง มุมเซตาคือศูนย์องศา นะอันนี้ใครยังไม่คล่องลองกลับไปดูย้อนกลับไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้ที่พี่สอนไว้นะครับขนาดข้างหน้านี้ คือหนึ่งแล้วมุม คือศูนย์องศา ขั้นที่สองคือการหาคำตอบแรกของรากที่ n ก็คือหาตำแหน่งที่ตัดเค้กครั้งแรกนั่นเองวิธีหาไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับเอารูปเชิงขั้วของตัวตั้งต้นนี่ที่เราเขียนไว้ในขั้นที่หนึ่ง มา ทำสองอย่างหนึ่งคือหารากที่ n ที่เป็นบวก เป็นจำนวนจริงของขนาด นะครับ หนึ่งขนาดที่นี้คือหนึ่ง หารากที่สี่ของมัน ง่ายๆเลยที่เป็นจำนวนจริงบวกก็คือหนึ่งนั่นเองนะครับ รากที่สี่ ของหนึ่งก็คือหนึ่ง เสร็จแล้ว มุมที่ได้นะครับมุมตั้งต้นคือศูนย์องศาเอามาหารด้วย n มุมศูนย์องศาหารด้วย n คือสี่ ก็ได้ศูนย์องศาในที่นี้ สองอย่างนี้มาประกอบกันจะได้เป็นรอยตัดครั้งแรกเพราะฉะนั้นรอยแรกคือ square เอ่อรากที่สี่ของหนึ่งที่เป็นจำนวนจริงบวก cos ศูนย์องศา หารด้วยสี่บวก i sin ศูนย์องศาหารด้วยสี่แค่นี้ก็จะได้แล้วคำตอบแรกสุดรากที่สี่ของหนึ่งนะครับคำตอบแรก ขั้นที่สามหาคำตอบที่เหลือนะครับด้วยการหมุนมีดไปครั้งละสามร้อยหกสิบองศาหาร n นะหมุนไปเรื่อยๆจนครบจนเราได้คำตอบครบ n คำตอบแค่นี้เป็นอันจบแล้วนะในโจทย์ข้อนี้ตัวอย่างนี้สามร้อยหกสิบหาร n n คือสี่ก็จะได้ว่าหมุนเท่าไหร่หมุนทีละเก้าสิบองศาแค่นี้เองเพราะฉะนั้นคำตอบนะครับของข้อนี้ก็จะมีค่าดังต่อไปนี้ครับคำตอบแรกเราเห็นไปแล้วว่าคือหนึ่ง cos ศูนย์บวก i sin ศูนย์นะครับอันนี้คือรอยตัดแรกนะครับคำตอบที่สองคือขนาดเท่าเดิมทุกทุกรอยตัดจะมีขนาดเท่าเดิมเสมอคือหนึ่งในที่นี้ cos ศูนย์บวกเก้าสิบองศาเราหมุนไปทีละเก้าสิบองศาบวก i sin เก้าสิบองศาคำตอบที่สาม หนึ่ง cos เก้าสิบบวกอีกเก้าสิบก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบองศาบวก i sin หนึ่งร้อยแปดสิบองศาคำตอบสุดท้ายคำตอบที่สี่คือหนึ่ง cos สองร้อยเจ็ดสิบองศาบวก i sin สองร้อยเจ็ดสิบองศาแค่นี้เองนะครับซึ่งแต่ละอันเนี้ยมันคือคำตอบที่เราเห็นไปก่อนหน้านี้ถ้าน้องลองไปคิดดูจากรูปเชิงขั้วเปลี่ยนเป็นรูปปกติจะได้หนึ่ง i ลบหนึ่งแล้วก็ลบ i นั่นเองนะครับแค่นี้เลยสามขั้นตอนง่ายๆ